สวัสดีครับ มื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ด น้ำยากำจัดมดนะครับ มดคันไฟอยู่บ้านก็หลายนะครับ นี่เป็นมดเก่านะครับ มดเก่าที่เราเฮ็ดไว้นะครับ ก่อนจะไปเฮ็ดเราก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำด้วยนะครับเด้อ นี่ครับส่วนผสมเราก็มีอยู่4อย่างนะครับเนาะยาพาราบักนาวเกลือแล้วก็ผงซักฟอกหรือว่าแฟบนะครับ ก็ลงมือเฮ็ดกันเลยนะครับ เราก็เอาน้ำประมาณลิตรหนึ่งนะครับใส่น้ำเราสิใส่น้ำประมาณลิตรหนึ่งก็กะเอานะครับผู้ใดย้านกะบ่ถูกก็ขวดเป๊ปซี่ขวดลิตรนะครับ อันดับแรกก็ใส่ผงซักฟอกลงไปนะครับ เตรียมน้ำได้แล้วก็ใส่ผงซักฟอกไปคนให้ผงซักฟอกเขาแตก ให้เขาละลายนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่เกลือ จัก2ช้อนนะครับ ส่วนแรกเราก็ใส่ไปคนลง คนให้ละลายนะครับ ใส่อีกช้อนหนึ่งครับใส่จัก2ช้อนนะครับถ้ามีพวกผงพวกหยังก็ตักออกนะครับเวลาเราไปฉีด มันสิติดเครื่องฉีดของเรานะครับมันสิฉีดบ่ออกนะครับเนี่ยครับยาพาราเราก็ใส่เป็นยาพารานะครับ ใส่ถุงแล้วก็ทุบๆให้ละเอียดนะครับ สูตรนี้ผมเฮ็ดแล้วนะครับเฮ็ดใช้แล้ว ตายดีนะครับพวกมดพวกตายดีนะครับพวกแมลงตายดีนะ ก็เลยเอามาเฮ็ดให้ พี่น้องเราได้ ทดลองใช้เบิ่งนะครับว่า ที่ได้ใช้ได้จริงบ่ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเนาะ ใส่ยาพาราทุบละเอียดแล้วเราก็ ใส่น้ำแล้วเราก็คนนะครับ คนให้ละลายนะครับ หลังจากนั้นที่เราใส่บักนาวใส่หยังลงไปแล้วนะครับ ใส่บักนาวแล้วเราก็ใส่กระบอกที่เราสิเตรียมไว้ฉีดนะครับนี่ครับ อันนี้ก็ใส่กระบอกเรียบร้อยแล้วเราก็สิมาฉีดกันเลยครับ ก็มาเตรียมลงมือฉีดกันเลยครับก่อนฉีดเราก็มาปั๊มลมให้เขาแล้วเราจึงไปฉีดนะครับ เมื่อที่เห็นกอง หลายๆนะครับผมเฮ็ดใส่งวดที่แล้วนะครับ อันนี้ก็เหลือบ่หลายนะครับพวกที่อยู่ในรูใต้ดินเขาก็ยังบ่ตายนะครับแต่ว่าถือว่าเหลือหน่อยนะครับ มันได้ผลนะครับผมก็เลย มาเฮ็ดลงคลิปให้เบิ่งนะครับว่าสูตรนี้มันได้ผลอีหลีนะครับ ก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับนี่ครับมดก็ตายดีนะครับมันบ่ตายทันทีทันใดนะครับ มดเขาหายใจทางผิวหนังนะครับ ถือพวกแฟบเกลือแล้วก็น้ำบักนาวลงไป เขาก็สินะครับค่อยๆตายลงไปครับได้ผลดีครับ ได้ผล ผมก็เลยเอามาบอกต่อ มาลงคลิปต่อแล้วครับ ตอนเฮ็ดตอนแรกผมบ่ได้ลงคลิปนะครับ ก็ทดลองเบิ่งว่าเขาตายดีบ่ตายดีนะครับ นี่มดที่กองตายอยู่นี่ที่ผมเฮ็ดฉีดงวดที่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังเหลือบ่หลายนะครับ ที่เหลือผมก็เลยมาฉีดซ้ำ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ